วงการฟุตบอลไทยก็บันทึกประวัติศาสตร์ไว้อีกครั้งนะครับ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันที่ฟ้าเปลี่ยนสี มีการเปลี่ยนถ่ายนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จากพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วง มาเป็นคุณนวลพรรณล่ำซำครับ ก็เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเปลี่ยนที่สำคัญของฟุตบอลไทยหลังจากนี้ ก็วันนี้มันมีขั้นตอนต่างๆที่สมาคมกีฬาฟุตบอลตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ บิ๊กอ๊อดก็ประชุมสภานะครับ ไม่ใช่ประชุมสภา ประชุมสามัญประจำปีเป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับลาออกจากตำแหน่งนะครับหลังจากที่รับหน้าที่มาแปดปีเต็มนะครับก็เป็นแปดปีที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยถือว่าเยอะมากนะครับผมมองว่ามันก็เป็นจุดเปลี่ยนของฟุตบอลไทยเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนขั้วครั้งใหญ่ของฟุตบอลไทยนะครับในช่วงที่บิ๊กอ๊อดเข้ามาเป็นนายกสมาคมต่อจากคุณวรวีมะกุดีนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยฟุตบอลไทยมันก็เป็นระบบที่คนข้างในแหละจากรุ่นสู่รุ่นมันก็อยู่ในแวดวงมาตลอดพอมาถึงยุคบิ๊กอ๊อดเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญเพราะว่าเป็นนายกที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องฟุตบอลไม่ได้เป็นคนฟุตบอลแต่ว่ามีเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มสโมสรสมาชิกไปเรียกมาแล้วก็มาเป็นนายกก็เขาเรียกว่ายังไงอ่ะมันเปลี่ยนผ่านหมดแหละนะจากที่ทำการสมาคมก็จากสมาคมจากใต้ถุนสนามกีฬาสนามศุภชลาศัยก็ย้ายมาที่กกทอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลากหลายเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นก็มีทั้งดีและแย่และปะปนกันไปนะครับผมว่ามันไม่ได้มีดีที่สุดและมันก็ไม่ได้มีแย่ที่สุดนะครับบิ๊กอ๊อดตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องดีๆก็มีแต่เรื่องที่ไม่ดีก็มีเอาเป็นว่าณวันนี้ท่านก็หมดวาระการทำงานแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับหลังจากนี้บิ๊กอ๊อดจะไปทำอะไรก็ติดตามกันต่อไปก็แล้วกันส่วนการมาของคุณนวลพันธ์ก็ไม่ได้พลิกโผแต่อย่างใดนะครับชนะคะแนนการเลือกตั้งจากทั้งหมด เจ็ดสิบสาม voter นะครับเพิ่มขึ้นมาหนึ่ง voter ในช่วงเช้าที่มีการรับรองสมาคมนักฟุตบอลอาชีพของสินทวีชัยก็เป็น เจ็ดสิบสาม voter คุณนวลพันธ์ได้คะแนนเสียงไป หกสิบแปด คะแนนเสียงนะครับคุณวรงค์ทิวทัศน์สองคะแนนนะครับคุณธนศักดิ์สุรประเสริฐหนึ่งคะแนนเนาะคุณคมกฤษนภาลัยคุณพอลีนงามพิกไม่ได้คะแนนเลยแล้วก็มีบัตรเสียหนึ่งใบไหมงดออกเสียงอีกหนึ่งใบนะครับเพราะว่าเบ็ดเสร็จเนี่ยคุณแป้งก็ชนะขาดนะครับได้เป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลสมดั่งใจแล้วก็ไม่ได้มีการพลิกโผอะไรครับสิ่งสำคัญหลังจากนี้นะครับก็คงจะเป็นการเริ่มทำงานนะครับคือเดี๋ยวจะต้องมีกระบวนการขั้นตอนแหละในเรื่องของการรับรองนะครับให้กับสมาไอการกีฬาแห่งประเทศไทยจดทะเบียนอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่างานต่างๆเนี่ยเขามีการฟอร์มทีมไปแล้วนะครับด้วยทีมงานที่เขาก็เลือกสรรกันมาส่วนหนึ่งเป็นคนที่คลุกคลีอยู่กับวงการฟุตบอลไทยเป็นสภากรรมการในยุคเก่าอยู่แล้วนะครับส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่เข้ามาช่วยทำงานเป็นคนที่มาใหม่อะไรเงี้ยนะครับผมสรุปภาพรวมเลยไม่ต้องพูดให้ยืดยาวเสียเวลานะครับก็เอาเป็นว่าคุณแป้งเข้ามาครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในวงการฟุตบอลไทยเยอะมากเรื่องของบริษัทไทยลีกก็จะแตกบริษัทออกมาทำใหม่นะครับก็คงจะให้สโมสรก็มาเป็นผู้บริหารมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับส่วนสมาคมก็คงต้องยกเครื่องกันใหม่ทั้งพนักงานและก็ระบบรูปแบบต่างๆนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่รวมถึงตำแหน่งเลขาธิการซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่มีการแต่งตั้งนะครับก็จะรอหลังจากจัดจดทะเบียนเสร็จก็จะมีการแต่งตั้งเลขาธิการเข้ามานะครับการทำงานต่างๆเขาเขียนไว้หมดแล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่ารอ timing ให้มันโอเคเสร็จปุ๊บแล้วก็จะได้ดำเนินการต่อไปซึ่งณวันนี้เนี่ยก็ผ่านการเลือกตั้งมาเรียบร้อยแล้วและเขามีการแถลงข่าวเบื้องต้นไปแล้วก็เดี๋ยวจะรีบดำเนินการหลายอย่างนะครับเรื่องของฟุตบอล ยู ยี่สิบ สาม ก็จะมีการคุยเพื่อปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้มันเหมาะสมเพราะว่ามันชนกับเรื่องของไทยลีกนะเรื่องสัญญาอิชิอิก็จะมีการต่อไปไม่สองปีก็สองปีครึ่งนะครับเรื่องของไทยลีกเดี๋ยวก็จะมีการหาสิทธิประโยชน์เข้ามาเพื่อมีการถ่ายทอดสดให้ได้ก็เป็นเรื่องหลักๆประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อยอื่นๆเนี่ยเขาวางแผนกันไว้หมดแล้วล่ะหลังจากนี้เดี๋ยวรอมันจะมีข่าวออกมารายวันผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับในเรื่องของรูปแบบต่างๆนานานะครับเรื่องของ ยู ยี่สิบสาม ก็อย่าเพิ่งไปตกใจมาซาทาดะอิชิอิจะเข้ามาช่วยทำทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม จริงแต่ว่าโค้ชก็ยังเป็นอิสระศรีทโลเหมือนเดิมเท่าที่ผมรู้นะครับแล้วมันก็จะมีทิศทางในการทำทีมที่มันดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับก็รอติดต่อติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับผมก็เชื่อว่าทุกคนเข้ามาด้วยความปรารถนาดีในการจะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยก็ขอให้กำลังใจนะครับให้ขับเคลื่อนต่อไปในวันข้างหน้าอย่าเพิ่งหมดโปรโมชั่นไวนะครับไฟแรงๆทำให้มันดีที่สุดให้มันสมกันที่หลายคนเขาตั้งความหวังเอาไว้นะครับอย่าเพิ่งหมดโปรโมชั่นเร็วส่วนเรื่องเสียงกลด่าเรื่องอะไรเนี่ยผมว่ามันเป็นเรื่องปกติของการทำงานคุณนวลพันธ์เองภาพดีเป็นผู้หญิงที่ใครๆก็รักแต่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งโดยที่ไม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่เคยมีใครรอดครับทุกคนถูกวิพากษ์วิจารณ์หมดแล้วส่วนใหญ่จบไม่สวยก็ขอให้คุณแป้งอย่าเป็นอย่างนั้นก็แล้วกันนะครับอยู่ในตำแหน่งก็ขอให้ทำผลงานให้มันดีๆพาฟุตบอลไทยพัฒนาให้สมกับความตั้งใจที่หลายคนเชียร์มากๆก็แล้วกันวันนี้ยินดีด้วยกับคุณนวลพันธ์ล่ำซำส่วนฟุตบอลไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปก็โปรดติดตามครับเวลาเท่านั้นที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่าง